27 มิถุนายน 2563 อันนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกา เพิ่งนึกออก บางทีเราอาจจะใช้แปลงเดียวแต่ผสมผสาน วิธีการ ทำนา เพื่อจะหา วิธีการที่มันเหมาะสม แล้วก็ มันควรจะเป็นในพื้นที่หรือบริบท อย่างที่เราเป็นนะ แล้วก็ตามสถานการณ์ด้วย ปีไหนภัยแล้ง เราก็อาจจะต้องใช้วิธี ที่ 1 ปีไหนไม่แล้งก็ใช้วิธีที่ 2 ปีไหนน้ำท่วมใช้วิธี 3 ก็ดีนะ ใช้แปลงนา เป็นตัว ทดสอบ วิธีการทำนา ว่ามันจะ รวดเร็ว ทันการเสียค่าใช้จ่ายเยอะแค่ไหน แล้วก็ มันจะได้ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ดีแค่ไหนเพียงพอแค่ไหน ก็ดีมันเปรียบเทียบได้ภายในแปลงเดียวของเรา ซึ่งเราจัดบริหารจัดการได้ทั้งทุกรูปแบบ เพราะมันอยู่ในแปลงของเรา แต่ปีนี้คงไม่แก้ละ มันหลอ มันแหว่ง มันเว้า มันบาง มันหนาตรงไหนก็ช่างมัน แต่ เตรียมรับสถานการณ์ว่าข้าวคงไม่พอกินแน่ ปีนี้ ตลอดทั้งปี คงได้ซื้อข้าวกินเหมือนเดิม ไม่ได้ขายด้วย ปีที่แล้วยังได้ขาย ปีนี้น่าจะไม่ได้ขาย เผลอๆอาจจะขาดทุน เนี่ยคิดอะไรแล้วจะบันทึกไว้เรื่อยๆ